สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมอ่านข่าวชิ้นหนึ่งท่านผู้ชมไม่ต้องไปหาหน้าข่าวชิ้นนี้เมืองไทยไม่มีใครสนใจหรอกแม่งไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าเป็นสื่ออะไรก็ตาม South China Morning Post ซึ่งอยู่ในฮ่องกงข่าวชิ้นนี้พาดหัวเขียนคำโปรยอย่างนี้ครับ China Sichuan University overtakes Stanford เอ็ม ไอ ที Oxford in high quality research ก็คือว่ามหาวิทยาลัยเสฉวนของจีนแซงหน้ามหาวิทยาลัย Stanford เอ็ม ไอ ที และ Oxford ในงานผลิตวิจัยขั้นสูง มันมีนิตยสารหนึ่งชื่อ Nature นิตยสาร Nature ฉบับล่าสุดเผยแพร่เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาเนี้ยเผยแพร่ออกมาช็อกโลกเลยเพราะว่ามหาวิทยาลัยเสฉวนเป็นมหาวิทยาลัยระดับภูมิภาคอุปมาไมยก็เหมือนราชภัฏของไทยนะอยู่ต่างจังหวัดไม่ค่อยมีใครรู้จักหรอกข้อมูลจากสถิติจากนิตยสาร Nature ออกมาการันตีอันดับและคุณภาพงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเสฉวนเป็นที่ยืนยันแล้วว่าประเทศจีนได้ยกระดับคุณภาพงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์การผลิตบุคลากรซึ่งจะเชื่อมโยงไปถึงการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆและการปรับปรุงคุณภาพในการผลิตทางอุตสาหกรรมครั้งใหญ่ต่อต่อไปได้แบบก้าวกระโดดเรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านผู้ชมได้ไปเปิดหูเปิดตาชมดูรายละเอียดการจัดอันดับที่เขาเรียกว่า Institution Tables ในเว็บไซต์ nature dot com เผยแพร่ล่าสุด ท่านผู้ชมจะรู้สึกทึ่งอาจจะช็อกและขำเหมือนที่ผมทึ่ง เพราะมหาวิทยาลัยเสฉวนซึ่งตามการจัดอันดับ Nature นั้นแซงหน้ามหาวิทยาลัยชั้นนำที่เรารู้จักกันดีแซงหน้ามหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดอยู่อันดับสิบแซงหน้า เอ็ม ไอ ที อันดับสิบเจ็ดแซงหน้ามหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดอันดับสิบแปดมหาวิทยาลัยโตเกียวอันดับสิบเก้า มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์อันดับยี่สิบสี่ ยิ่งกว่านั้นท่านผู้ชมครับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดไม่ได้ครองอันดับหนึ่งนะครับเพราะอันดับหนึ่งกลายเป็น Chinese Academy of Science หรือสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนตลกไหมท่านผู้ชมนอกจากนี้แล้วงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ที่ติดอันดับมากที่สุดระดับรองลงมามีถึงแปดแห่ง ตั้ง ตั้งอยู่ในประเทศจีนทั้งนั้น สิบแห่ง เก้าแห่งเป็นจีน หนึ่งแห่งอยู่ในฮาร์วาร์ดอเมริกา สองสถาบันที่ติดอันดับ top สิบก็คือฮาร์วาร์ดจากอเมริกาและก็ Max Planck Society จากเยอรมนีอันดับที่เจ็ดท่านผู้ชมครับมหาวิทยาลัยเสฉวนถือว่าเป็นม้านอกสายตาในวงการแต่ท่านผู้ชมแล้วเขาใช้เวลาแค่สองปี ก้าวหน้ามาก เมื่อสองปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกมหาวิทยาลัยเสฉวนอยู่ในอันดับที่ยี่สิบหก ถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับยี่สิบหกก็ตามแต่ในการจัดอันดับต้องถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกแล้วแต่สัปดาห์ที่แล้วจัดอันดับใหม่ ผลงานงานวิจัยสาขาเคมีของมหาวิทยาลัยเสฉวนมีความโดดเด่นเป็นพิเศษอยู่ที่อันดับเก้าของโลกเราต้องถามตัวเราเองว่าทำไมมหาวิทยาลัยเสฉวนทำยังไงถึงยกระดับตัวจากระดับมหาวิทยาลัยท้องถิ่นกลายเป็นมหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์ในอันดับโลกได้กว่าจะมาถึงจุดนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามหาวิทยาลัยเสฉวนได้ดำเนินยุทธศาสตร์ที่หลากหลายเพื่อเสริมสร้างความเป็นเลิศด้านการวิจัยเขาดึงดูดนักวิจัยระดับสูงจำนวนมากเพิ่มเงินทุนวิจัยส่งเสริมความร่วมมือระหว่างอุตสาหกรรมกับงานวิจัย ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนและการทำงานร่วมกันทางวิชาการระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องผมอ่านดูเรื่องนี้แล้วผมเหนื่อยผมคิดอยู่แล้วนะตั้งนาน ผมทำไมต้องเหนื่อยท่านผู้ชมผมมาเทียบระดับการศึกษาอย่าว่าแต่มหาลัยภูมิภาคอย่างเช่นขอนแก่นหรือมอเลย เอาให้จุฬาด้วย ธรรมศาสตร์ด้วยมหิดลด้วย ไม่เคยปรากฏอยู่ในอันดับโลกได้เลยแม้แต่นิดเดียวบางสิ่งบางอย่างมันผิดปกติไหมกับระดับระดับการศึกษาระบบการศึกษาไทยไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยมและมหาวิทยาลัย ไม่เว้นแม้ทั้งจุฬาธรรมศาสตร์เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงกับประเทศไทย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย เมืองไทยไม่มีใครรายงานหรอกข่าวพวกนี้ ข่าวพวกนี้เรื่องต่างๆพวกนี้ท่านผู้ชม อย่าหาว่าผมโม้ ติดตามคุยทุกเรื่องกับสนธิ หรือว่ารายการ สนธิเล่าเรื่อง